ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ กับรอยยิ้มที่แพงที่สุดในโลกนะคะ แหมหัวข้อข่าวอันนี้ก็น่าสนใจนะ เขาบอกว่าอึ้งเลยค่ะกับลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ พรีเซนเตอร์ยาสีฟันไทยนะ กับค่าตัวที่ไม่ธรรมดานะคะ เรียกได้ว่าค่ะ เธอก็เป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกนะคะ ตอนนี้ค่ะโด่งดังไกลไปทั่วโลกอยู่แล้วนะ แล้วก็สำหรับตอนนี้ค่ะ เธอนั้นได้ขึ้นแท่นนะ เป็น brand ambassador คนใหม่ของยาสีฟันแบรนด์ไทยอย่างเดนทิสเต้อีกด้วยนะคะโดยปัจจุบันค่ะ ที่เขาเลือกลิซ่าเนี่ยมาเป็น brand ambassador นะ เนื่องจากว่า product line ของเขานะเดนทิสเต้เนี่ยก็มีวางจำหน่ายนะไปกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วก็ลิซ่าค่ะ ผู้ที่มาพร้อมกับรอยยิ้มที่เหมาะสมกับการขายยาสีฟันเป็นที่สุดในโลกเลยนะ แน่นอนค่ะว่าค่าตัวของเธอต้องไม่ธรรมดานะคะ เขามีการเปิดเผยมาว่าค่าตัวของเธอค่ะสูงถึง หกสิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ และหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ พฤษภาคมหรือไม่ก็มิถุนายนปีหน้านะคะลิซ่าค่ะ เธอจะมาเปิดตัวนะที่เมืองไทยอีกด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็นับว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันค่ะ ถ้ามาได้เนาะเราก็จะได้เห็นน้องลิซ่าด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เห็นเดนทิสเต้นี่ก็เปิดโปรโมทนะเอ่อผลิตภัณฑ์เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ติดป้ายเนี่ยเยอะมากจริงๆค่ะ อย่างอันนี้ก็เป็นเส้นทางเดินนะคะ ที่จะไปฉะเชิงเทรานะคะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะ ว่ามีป้ายโฆษณาเนี่ยติดตลอดสองข้างทางเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนด้านบังชาน stray kids นะคะ เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของน้องลิซ่าในเกาหลีนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะก็เห็นมาไลฟ์นะคะ แล้วก็มีการเปิดเพลง Money ไปด้วย ร้องไปด้วย เต้นไปด้วยนะคะ เรียกว่าเก็บอาการความชอบเอาไว้ไม่อยู่เลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ support นะลิซ่ามาโดยตลอดเหมือนกันนะคะ ชอบเปิดเพลงร้องเพลงแล้วก็เต้นไปด้วยนะสำหรับเพลงของลิซ่าแล้วก็แบล็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาคนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเก็บอาการนะกับเพลง Money ไว้ไม่อยู่นะคะ ก็เปิดเพลงไปด้วยเต้นไปด้วย react ไปด้วยแบบนี้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็เอามาให้ดูด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า